วิธีตั้งค่า กล่องหยอดเหรียญอันใหม่นะฮะ บอร์ดอันใหม่ของ CCK เนี่ย มันจะมีปุ่มด้วยสี่ปุ่ม ปุ่มโหมด ปุ่ม up ปุ่ม test ปุ่ม down นะครับ การตั้งค่าก็จะคล้ายๆปุ่มเดิมที่มันเรียง จากบนลงล่าง แต่นี้ เราตั้งให้มันมา เป็นสองแถวนะ ก็หนึ่งก็กดปุ่มโหมด อ่ะปุ่ม up ปุ่มโหมด มันจะเข้าฟังก์ชันนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมลองกดจากของจริงเลยนะครับ นะฮะ กด ปุ่มโหมด ปุ่ม up ปุ่มโหมด มันจะเข้า Fu นะครับ จะเข้า Fu นะ อ่าสำหรับเครื่องตัวนี้ อ่า เราใช้ตั้งกดปุ่มปุ่ม up นะฮะ ไปที่เลขห้านะครับ นะฮะแล้วก็กลับมากดปุ่มโหมด ปุ่มโหมด บี เอ เนี่ย เป็นตั้งราคาหน้ากล่อง เดิมมาตั้งไว้ยี่สิบแล้วกดปุ่ม up มันยี่สิบอ่าเราจะเปลี่ยนเป็น สี่สิบนะฮะ ก็กดปุ่ม up ไปเรื่อยๆให้ได้สี่สิบนะครับ ถ้าสมมติว่ากดเกินเนี้ยแล้วก็กดปุ่ม down เพื่อลดลงมา แล้วก็พอได้แล้วก็มากดปุ่มปุ่มโหมดอีก นะฮะไป แอล หนึ่ง ไม่ได้ใช้ แอล สอง อ่าเราต้องการ ตั้ง ไว้ที่โปรแกรม อ่า Turbo Wash นะฮะ แล้วก็ แอล สอง แล้วก็กดปุ่ม up อ่าหนึ่ง สอง สาม ก็ได้สามก็กดเลขสามนะครับ แล้วก็กดปุ่มโหมดนะฮะ กดปุ่มโหมด ปุ่มโหมด กดโอยไปเรื่อยๆ ไปที่ เอ ยู เอ ยู กดปุ่ม up นะฮะ สำหรับอันนี้เราใช้ สวิตช์แบบ ปล่อย ปล่อยติดกดดับนะฮะ ก็ตั้งไปที่ เอ ยู สอง แล้วก็กดปุ่มโหมด นะฮะ กดไปให้เป็นขีดๆเลยครับ โอเค อันเนี้ยถือว่าใช้ได้ละ อ่า โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาทดสอบโดยการไม่ปิดประตู หยอดเหรียญ มันจะไม่รับ เราก็ต้องปิดประตูก่อน ถึงจะ แล้วถึงจะรับเหรียญนะฮะ โอเค สาม สี่ อ้าว หมุนผิดด้าน โอเค ไม่มีปัญหา เดี๋ยว เดี๋ยวเรามีวิธีแก้ไขนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปจะยาว เดี๋ยวตัดก่อน โอเคนะครับ เมื่อกี้นี้ อ่า มันหมุนมาทางนี้ ซึ่งผิดด้าน ที่จริงมันต้องหมุนไปทางนู้น วิธีแก้ไขนะครับ โดยการ อ่า เหมือนเดิม กดปุ่ม ปุ่มโหมด ปุ่มโหมด ปุ่มอัพ ปุ่มโหมด แล้วก็กดปุ่มโหมด ไปที่อ่า เอ ยู สอง นะฮะ เมื่อกี้เราตั้งไว้เป็นเป็นสามแล้วก็มาแก้เป็นศูนย์นะฮะ เอ ยู สอง แล้วก็กดปุ่มโหมด ไปที่ แอล สาม แอล สาม นี่ อ่าเราก็ตั้งเป็นเลขสามนะฮะเลขสาม แล้วก็กดปล่อยกดปล่อยปุ่มโหมดเนี่ยกดไปให้เป็นขีดๆโอเค นี่ก็ใช้ได้ละ เราก็มาทดสอบดูนะฮะ เมื่อกี้มันหมุนมาทางขวาเราต้องการให้หมุนไปทางซ้าย นี่นะฮะ หมุนไปทางซ้ายแต่ปัญหาคือกดช้านะฮะเดี๋ยวมีวิธีแก้โอเคอันนี้ตรงแล้วฮะ แต่รู้สึกจะจะกดช้าเดี๋ยวเราจะ อ่าบอกวิธีแก้นะครับโอเคนะครับ เมื่อสักครู่นี้อ่า เราตั้งหมุนหมุนทางซ้ายถูกแล้วแต่ว่าโปรแกรมเคาะเนี่ยมันช้าเราต้องการให้มันเร็ว เราก็ต้องเข้าไปตั้งที่ วิธีตั้งนะฮะกดปุ่มโหมด กดปุ่มอัพกดปุ่มโหมด กดปุ่มโหมดไปที่ ซี โอ นะครับ ซี โอ กดปุ่มอัพ กดปุ่มอัพเป็นสิบเอ็ดนะฮะแล้วก็กดปุ่มโหมด กดปุ่มโหมดนะฮะปุ่มแรก นะฮะแล้วก็ไปตั้งที่ แอล เอฟ นะฮะ แอล เอฟ อ่าเดิมมันตั้งอยู่ห้าสิบ เราลดลงให้เหลือ อ่า เก้า เก้านะฮะแล้วก็กดปุ่มโหมดนะฮะปุ่มโหมดปุ่มแรก ไปให้เป็นขีดๆให้มันเมม นะฮะ แล้วก็ไปคืนค่า คืนค่า ซี โอ ให้เป็นสิบก็คือกดปุ่มโหมดกดปุ่มอัพกดปุ่มโหมด นะฮะแล้วก็กดปุ่มโหมดไปเรื่อยๆจะให้ได้ ซี โอ พอ ซี โอ เสร็จก็กดปุ่มอัพ นะกดปุ่มดาวมันจะได้สิบ เสร็จแล้วก็กดปุ่มโหมดนะครับปุ่มแรกปุ่มโหมด กดไปที่ แอล เอฟ เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดปุ่มอัพกดปุ่มอัพฮะ เดิมเขาตั้งอยู่ห้าสิบนะฮะแล้วก็กลับไปแก้ให้เป็นห้าสิบอันนี้เราเข้าไปตั้งค่าเฉพาะอ่าเคาะ ที่ที่มันช้าเมื่อกี้เนี่ยให้มันเร็วขึ้นนะฮะ ห้าสิบเท่าเดิมแล้วก็กดปุ่มโหมดนะฮะกดทีมไปขีดๆแล้วก็รอแป๊บหนึ่ง แล้วก็เสร็จแล้วก็ต้องทดสอบดู ทดสอบดูนะฮะการทดสอบ ดูแล้วมันจะเร็วขึ้นไหม อันนี้ต้อง ไปแก้หน้างานและแต่ละเครื่องจะไม่เหมือนกัน เดี๋ยว แอล เอ็ม จะเร็วขึ้น นี่ฮะมันจะเร็วขึ้น อ่าเร็วแล้วนะ อ่า นะฮะวิธีตั้งก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่าโอเคก็ยกเลิกก็โดยการปุ่มปุ่มอัพนะครั้งเดียว โอเคนะครับ